ดีต้อนรับสู่ช่อง TNW Ranger เรียวผมนนท์ ในเกม Line Ranger นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับผมมี Ranger Totem ให้เปิดนะหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งตอนนี้ของที่เหลืออยู่มีแค่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวนะครับ ก็มีคนได้ไปแล้ว เกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคนนะครับ ก็ได้ไปแล้วนะครับ แต่ฉันก็อยากได้นะครับ นี่คือ รางวัลโดยรวมที่ฉันได้มานะครับ ก็อ่ะตั้งแต่แรกนะครับ ได้เงินนะครับ แร่ม่วง เงิน แร่ม่วง เงิน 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 ได้แร่ม่วง แร่ม่วง แร่ม่วงนะครับ แล้วก็ได้ตั๋วใบหนึ่ง สองใบนะครับ โดยรวมๆ นี่ก็เป็นการเปิด ยี่สิบ ครั้งก็จะได้รับกล่องพิเศษนะครับ ก็สิบกล่องแรกฉันเปิดไปละ ก็ก่อนหน้านั้นขอ พี วี พี ชิมลางก่อนแล้วกันนะครับ โดนโปรด้วยนะ ประเด็น อุ้ยโปร อุ้ยดวงดีอยู่เนี่ย เสียดายเอามาโปรนะครับ แต่ก็เอามาตัวที่เก่านะ แต่ก็ระวังการซื้อรหัสช่วงนี้กันด้วยนะครับ เพราะว่า นั่นแหละครับ อ่ะลองสู้ทีมนี้ดู ช่วงนี้นะครับ เอ่อ ถ้าแสงมันกลับมาขายใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะมีคนที่เอามาโปรนะครับ ก็ระวังการซื้อขายรหัสกันด้วย ก็เช็ครหัสที่มันดีๆนะครับ ตอนนี้ก็ลองเอาเจสสิก้าบัตเต็ตเข้ามาร่วมทีมดูนะครับ ก็เป็นทีมตัวเหนื่อยอย่างเต็มตัวนะครับ ณ ตอนนี้ อ่ะ ทีมปัจจุบันก็ประมาณนี้นะ ความแข็งแกร่งของทีมนะครับ รีไวนี่คือเหมือนเดิมเลยนะ รีไวไอ้นี่นะครับ ซีซั่น ซีซั่น เอ่อ พี่เสดิร์ด อาจจะอาจจะแพ้ก็ได้นะ ตานี้ ดูทรงแล้วไม่น่าแพ้นะครับ น่าจะไหว อุ้ย เล็มผักสวยอยู่นะ โอ้ซูชิเต็มหัวนะครับ ไม่น่าจะต้องใช้ไอเทมนะครับ อ่ากะชนะไปนะครับสำหรับรอบนี้ ใช้ไอเทมแค่น้ำแข็งนะ ดูว่าเราจะเจอใครที่เคยรู้จักกันไหมครับ อยากรู้ อาจจะเจอน้องกัปตันก็ได้นะครับ ไม่ได้เจอนานแล้วเหมือนกัน เอ่อ เฮ้ยวันนี้วันศุกร์ เจสสิก้าบัตเต็ดยัดอันนี้ได้ด้วย เอ่อ ใช้ตัวอะไรดี เอเลนก็ไม่ได้ใส่ของนะครับ ไม่จะลองเอาเอเลนไปแทรกดูอ่ะ เอเลนไปแทรกก็ได้นะ อ๋อใช่นะครับ ได้อันนี้มาด้วย ลืม ลืมครับผม นี่ ก็ได้รองเท้าลีโอนาร์ดนะครับก็เดือนนี้นะครับเติมพาร์ทไปแล้วเรียบร้อยนะ เพราะว่า ต้องการตั๋วนะครับเอามาลุ้น เรนเจอร์ธาตุมืดนะโดยรวมๆก็มีประมาณนี้ครับผมเก้าสิบสองใบนะครับแต่ถ้ามันขาดสามใบฉันก็จะซื้อจากกิววอนะซึ่งตอนนี้ ไม่มีดาวแล้วนะเพราะว่าซื้อ กบม่วงกับ หินปลุกพลังไปแล้วนะ โดยรวมๆแล้วก็เอาแสนกว่ากับอีกเก้าสิบกว่าดาวนะ ก็เหลือแค่นี้ครับผม ก็เมื่อกี้รับ รองเท้าลีโอนาร์ดนะครับ อ่า อ่ะยัดเกียร์พวกนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ถามว่าลีโอนาร์ดน่าจะใส่กับตัวอะไรก็ตอนนี้ก็น่าจะใส่กับเอเลนไปก่อนนะครับ รองเท้า อ่ะ ไม่ max ด้วยประเด็น อีกสักสองสามชิ้นนะครับ อีกชิ้นหนึ่งไม่เอาเตียวหุยนะครับเตียวหุยไปใช้ได้ เตียวหุยก็ยังถือว่าเป็นเกียร์พื้นฐานนะแต่ก็แนะนำว่า ไปเอาเกียร์คริสต์มาสจะดีที่สุดนะ อ่ะกะประมาณนี้ครับผมหลบหลีกธรรมดานะครับ ก็ใส่กับเอเลนแล้วกัน เอเลนนะครับ คอนคอนอ่ะเกียร์ชิ้นนี้อ่ะได้อยู่เลือดเยอะนะครับ แล้วก็กระดิ่งสักชิ้นหนึ่ง หากระดิ่งไม่เจอ อ่ะ กระดิ่งไม่แม็กอันนี้ยี่สิบหกได้อยู่นะครับ นี่ หลบแปดสิบเก้านะครับมา เอเลนก็ยังถือว่าเก่งนะครับแต่ก็โดน skill ง่ายกว่าในเดือนของตัวมันเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ประมาณ อ่ะจบตอนนี้เดี๋ยวตัดคลิปตอนฉันสู้โทเทนให้ดูนะครับไปเจอกับบราวโทเทนมานะครับ ก็คือบราวคนรวยนั่นแหละครับประเด็น เดี๋ยวให้ไปดูแล้วกันนะครับแล้วก็จะบอกว่ารู้สึกยังไงกับ บราวโทเทนนะครับ เราจับเอ๊ะเราจบตานี้ก่อน นี่นะครับเอเลน อืม ก็ถือว่าใช้ได้ครับตอนนี้ก็เป็นแทงหน้าสามตัวนะถ้าใช้ทีมแบบนี้ก็จะเป็นเซลลี่ในกาปูบราวอดูบิสแล้วก็เอเลนนะครับ แล้วรู้สึกมันสู้ง่ายขึ้นเยอะนะ อ่ะ ก็ เอาเป็นมาเปิดโทเทนก่อนแล้วกันนะมา ขอตัวนี้ครับ จี เอ็ม ถ้าได้มากบม่วงเกือบพออยู่นะ อ่ะ เปิด ออก ออก ออกว่า อือหือร้อยขนนกสีทองมาเลย ตกใจ คิดว่าจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีซะแล้ว ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่สู้กับบราวโทเทนเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็บาวโทเทนนะ โดยรวมๆแล้วนะครับ เหมือนกับไอ้นี่เลยบราวไฟนะครับ เรนเจอร์สายพลังนะครับ เอ่อ บราวไฟสายพลัง นี่ เหมือนเลยนะครับ แต่คือ skill แรกมันเป็น stun ใช่ไหมล่ะ แต่ก็เหมือนบราวไฟตรงที่ว่าโดนสถานะง่ายนะครับ นี่แหละติดอย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะ buff ในอนาคตก็ได้นะ ก็ แนะนำว่าแต่ได้ข่าวว่าตัวมัน <laughs> หลายตังค์อยู่นะครับ หลายตังค์ แล้วก็แบบนาทีเดียวหมดแล้วอ่ะ ไม่ทันนะครับ แล้วตัวแบบ สามพัน กว่า แพงเกิน อ่ะ นี่ครับผมก็ทีมณปัจจุบันนะ อ่ะ ดูนะครับว่าเอเลนจะยืนแทรกได้ไหม ถ้าเอเลนยืนแทรกได้ก็ถือว่ารวมกับ เอ่อ ลงศพได้อยู่นะ damage น่าจะไม่ผ่านลงศพนะ เป็นไหม ติดลงศพหมดเลยนะ พอติดลงศพเสร็จปุ๊บนะครับ เอเลนโดดข้ามครับผม กัน damage อีกทีหนึ่ง ก็คือมันจะแบบสลับเป็นฟันปลาไปเรื่อยๆนะ เห็นไหม ปุ๊บ อ่ะ ไปถึงจุดปุ๊บ เอเลนโดดข้ามแล้ว เอเลนกัน damage ครับผม เอเลนก็คือข้อดีมี buff อมตะนะ แล้วก็เกาะเลือดให้กับโลงศพด้วยนะครับ แต่ skill damage มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เป็นตัวแท้งนะครับประเด็น อ่ะอีกสักตาหนึ่ง อ่าขอรีหา ไปเจอเขารู้จักนะครับ ลองดู นี่แต่ตัวนี้ถือว่าอันตรายมากเลยนะ เราเคยโดนเพิ่มแร่แบบเต็มกระดานครับผมไม่ไหว เออขอรีเผื่อเจอทีมโหดๆนะครับ โดยรวมๆแล้วอยากทดสอบเจมืดด้วยนะ ใครที่มีเจมืดแบบว่า max นะครับแล้วก็เป็น เป็นแบบเกียร์แบบคุณมั่นใจในเกียร์ตัวเองผมขอ ไอ ดี ไลน์หน่อยได้ไหมครับจะ add ไปแล้วก็ โปรอีกแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้โหชัดเจน อือหือชื่อคุณคุณนะครับชื่อคุณคุณ ไม่คุ้นเลยบ๊อบ เอ็กซ์ สองนะครับหรือบ๊อบบ๊อบ เอ็กซ์ ทู นะครับ อือหือไม่คุ้นเลย นี่ครับโปรนะครับแสงสามละมั้งใช่ไอแสงสี่ห้า แสงห้าตัวนะ ก็ไม่เอาแล้วกันนะเพราะเราจะทดสอบทีม อ่ะ บาล็อกเจมมืด หยุดเวลาสองอ่ะลองดูทีมนี้ดูแล้วกัน ศักยภาพทีมโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับทีมนี้นะครับ อุ้ยเลเวล รีเจน เอ่อห้าสิบเจ็ด น่าจะมีเกียร์อยู่นะ อ่ะกดคูณเลยแล้วกันนะครับ ถ้าหน่วงเวลาไว้ฉันแพ้แน่นอนนะเพราะว่านั่นแหละเริ่มติดนะครับความสามารถของ หยุดยั้งการออกตัวนะห้าวิ นี่ทำไมรู้สึกแรงมันโดนดึง โอ้ยตายเรียบฝั่งฉันเนี่ย โอ้ตัวหยุดเวลารัวๆนะครับเอาอีกฝ่ายเริ่มสร้างกองทัพได้แล้วครับจังหวะนี้ ไหวไหม อ่ะเอเลนเข้าไปแทรกครับผม โอ้ยเอ็ดเวิร์ด รวบหมดฝูงนะครับหน้าป้อม อ่ะวัดที่เอ็ดเวิร์ดแล้วครับผมตอนนี้ อ่ะซูชิยิงนะครับ ความหวังเดียวคืออยู่ที่บาวล็อกกับซูชินะครับว่าจะ skill จะโดนไหมถ้าโดนก็ เอ่อถือว่า เจ็บจัดอยู่นะเพราะว่าอัด damage แบบสุดข้อครับผมสับบาวล็อกกับ ซูชินะ อ่า ก็ ได้อีกตาหนึ่ง master สองโอเค ดูได้ไหมนั่นไงว่าแล้ว ก็เดี๋ยวให้ดูซูชิกับบลาวล็อกแล้วกัน ซูชิครับผมนี่อัดเต็มสูบนะครับ damage ต่อวิอยู่ที่ นั่นนะครับดู damage รวมๆแล้วกัน สามสิบ เกือบสี่สิบล้านนะครับ ประมาณนี้ส่วนบาวล็อกนะบาวล็อกจะเยอะนิดนึงเพราะว่าอัดไปสามตัวแล้วนะ นี่นะครับ damage ห้าสิบกว่าล้านนะครับ damage โดยรวมๆของพลังเวทอย่างเดียวนะ อ่ะไหนๆก็ไอ้นี่แล้วนะครับ ไหวพริบตัวหนึ่ง เอ่อ Ranger เก้าดาว ยัดไม่ได้ด้วย แล้วหนึ่งนับขอดูก่อน เคยเปิดอยู่แล้วดวงดีออก ต้องดูก่อนนะว่ามีกี่ตัวเอ่อ ลีโอนาร์ดอ่ะ พลังสองไหวพริบสอง พิเศษหนึ่งนะครับไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยน สายนะครับ ไหวพริบสายพลังอ่ะได้อยู่ ทดแทนได้ตัวหนึ่งแม็กได้ตัวหนึ่งโอเค ก็ยัด ไหวพริบไปแล้วกันชิ้นนี้เก็บไว้นะครับเอาไว้สับ ไม่ต้องเปลี่ยนสายไง ยัดได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับมีเพิ่มโอกาส Ranger นะ แต่ก็เพิ่มไม่ได้มากนะครับ โอ้ยไม่ไม่กระดิกเลยอะ จะยัดเท่าที่ยัดได้แล้วกันเดี๋ยวตัดไปตอนที่ยัด max เลยแล้วกันนะครับ ตัด อ่ะ ก็ตอนนี้ยัด max เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบาวร็อกนะก็ นี่ครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบ max นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะออกไปดูกันตอนหน้าทีมเลย นี่โอ้โห เก้าดาว max ตัวแรกของทีมครับ damage โดยรวมอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดล้านนะครับ โดยรวมนะไม่รวมพลังโจมตีกายนะครับ หลบก็เก้าสิบ up ครับผม เก้าดาวที่ max ตัวแรกของทีมนะก็ได้แก่ตัวนี้นะบาวล็อก เพราะว่าหวังกันที่ damage นะครับถือว่าแบกได้ดีเลย โทเทนก็ได้เหลืออะไรแล้ว วันนี้วันศุกร์สิบโมงน่าจะมีธาตุมืดมาแล้วนะ ก็คลิป ไอ้นี่อาจจะแบบลงช้านิดนึงนะครับหลังจากคลิปนี้ไป แต่ก็จะเปิดเอ่อตอนที่มันมาเหมือนกันนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็กดไฟล์ตัวหนึ่ง ก็อ่ะ เตรียมพร้อมกบสับอันนี้หรือยังนะครับ เอ่อคอลโบนะครับ อ่ะรวมๆนะครับฉันมีอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดตัวนะครับรวมๆนี่ ก็ทำ max ได้ตัวหนึ่งนะครับถ้าได้คอลโบมา แล้วก็มีอยู่ในกาชาพอยอีก สี่พัน กว่าอ่ะ สี่พันแปดร้อย นะครับไม่ได้ใช้ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเพิ่มโอกาสเกียร์อ๋อตอนธาตุมืดมาน่าจะมีเพิ่มโอกาสเกียร์ หน้ากากกับค้อน น่าจะนะ ถ้าไม่ผิดอะไรนะครับ น่าจะคู่นี้มา ก็หวังว่าเจมมืดจะออกนะ ก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอทุกคนโชคดีในการสุ่มบายครับผม